สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Coding in Scratch นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ มีอีกช่องหนึ่งนะครับ สามารถไปติดตามได้ครับ ตอนนี้ก็เพิ่งลงไปคลิปแรกนะครับ ชื่อว่าช่องดาลินกับนารานะครับ เป็นคลิปหมานะครับ ก็เราจะมาทำเกี่ยวกับ Scratch นะครับ ช่องนี้อีกช่องหนึ่งก็ทำเกี่ยวกับพวกดาลินกับนารานะครับ ก็เมื่อเราเป็น Scratch นะครับ แล้วก็จะต้องมารู้จักวิธีการเข้า Scratch ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยรู้จัก Scratch นะครับ หรือว่ายังไม่มีเป็นของตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันตอนนี้เลยนะครับ ให้เลือกกันนะครับว่าจะเลือกแบบทำแล้วไม่สามารถแชร์ได้เล่นทำแบบ Offline นะครับ ก็คือไม่สามารถแชร์อะไรได้เลย หรือจะแบบ Online นะครับ ก็คือสามารถ search อะไรได้ผมจะ search ชื่อเกมนี้ ก็จะมีให้เล่นกันนะครับ ก็สำหรับคนที่แชร์ออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาอีกแบบหนึ่งก็จะไม่มีนะครับ ก็คือจะไม่สามารถเห็นแชร์ได้ ก็จะทำได้แค่อย่างเดียวแล้วก็แค่แบบ save ในคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ ก็จะมาเริ่มจาก Online ก่อนนะครับ ก็เมื่อเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ เราจะกดคำว่า join Scratch นะครับ แล้วก็สร้าง username มานะครับ แต่ห้ามใช้ชื่อของเราจริง ๆ นะครับ ผมก็ตั้งมั่วๆนะครับ ก็ตั้งชื่อว่า coding โอเค ก็ตั้งนะครับ coding in Scratch อันนี้คือผมจะมีแบบจะเป็นแบบสอนทำนะครับ ก็เข้าไปเลย แล้วก็ตั้ง password ของตัวเองนะครับ โอเค แล้วก็ลืมไปนะครับ ชื่อห้ามมีตัวเว้นวรรคนะครับฉะนั้น ผมก็ทำให้มันอย่างนี้เลย username taken ก็คือมีคนเอาชื่อนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็ตั้งชื่อให้ว่า coding scratch อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้ง password username ก็ taken ก็คือมีคนเอา username นี้แล้วนะครับ ฉะนั้นต้องเอาอันใหม่นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น Coding in YouTube อย่างนี้นะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ โอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็ password ห้ามให้ใครรู้นะครับเขาบอกตรงนี้นะครับ ก็ สร้าง password เองได้เลยนะครับ ก็ตั้งชื่อตั้ง password นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเบลอให้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีคนมาดูแล้วก็มาเข้าแล้วก็ ทำหลายอย่างนะครับ มันจะมีชื่อเขียนมาให้เลย แล้วแต่ว่าเราจะเลือกโชว์ password หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ถ้าคลิกอย่างนี้จะซ่อน ถ้าคลิกอย่างนี้ก็จะกลับมาใหม่นะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวผมจะเบลอให้นะครับ กด next เลยนะครับ จากนั้น กดตรงนี้ save ด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่ save เดี๋ยว มันจะไม่เวลาเราจะ sign in อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะต้องพิมพ์เองนะครับ แต่ถ้า save มันจะขึ้นมาให้เลย ตรงนี้นะครับ ก็เลือกว่าเรามาจากประเทศอะไรนะครับ และลืมบอกเลยนะครับ ผมจะขออนุญาตไม่โชว์หน้านะครับ เพราะว่าถ้าโชว์หน้าไปนะครับ มันจะไม่ให้เปิด มันจะเปิดคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะ แบบป้องกันหน้านะครับ ป้องกันไม่ให้ ป้องกันเด็กนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ขออภัยเพราะว่า มีคนมาทำสวนแล้วก็บางครั้งหมาร้องนะครับ ก็ผมก็เคยมีช่องก่อนนะครับ เราเผลอไปใส่วันเกิดตัวเอง แล้วบอกว่าต้องให้อายุ 13 ปีขึ้นไปก่อน ถึงจะสามารถทำ YouTube ได้มันก็เลยบล็อกไม่ให้ทำนะครับ ต้องรออีก 2 ปีนะครับ 20 ธันวาคม ปี 2566 นะครับ ถึงจะดูได้นะครับ ผมก็เลือกประเทศไทยนะครับ กด next แล้วก็เลือกวันเกิดนะครับ ก็ตามที่บอกเลยนะครับ December ปีนี้นะครับ ก็กด next แล้วก็เลือกนะครับเป็น อันแรกเผื่อใครอ่านไม่ออกนะครับ อันแรกคือเขาให้เลือกเพศนะครับ อันแรกเขาบอกว่าเป็นผู้หญิง อันที่สองเป็นผู้ชาย อันนี้อันที่สามบอกว่าไม่มีนะครับ อันที่สี่ก็บอกว่าอื่นๆ อันที่ห้าก็บอกว่า ดีที่สุดก็คือไม่บอก ก็เลือกไป อ่ะ อันนี้ต้องใส่อีเมลนะครับ ฉะนั้น ผมจะเบลออีเมลให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเบลออีเมลก็แล้วกันนะครับ ฉะนั้นเราต้องใส่ อีเมลด้วยนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับเป็นอีเมลนะครับ ก็ ห้าม คือห้าม ส่วนผมจะ เบอร์ให้ดูนะเบอร์นะครับ จากนั้นกด create your account นะครับ คลิกเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นกดคำว่าอ่านนะครับ You are now logged in. You can start exploring and create project ก็คือ เราสามารถ ไปดูของคนอื่น แล้วก็ทำโปรเจกต์ของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ want to share and comment, click the link on the email will send to อีเมลนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราอยากแชร์โปรเจกต์หรือว่าคอมเมนต์โปรเจกต์คนอื่นนะครับ ให้มันจะต้องมีคอนเฟิร์มอีเมลด้วยนะครับ ถ้าไม่คอนเฟิร์มอีเมล มันก็จะยังสามารถทำพวกนี้ไม่ได้ก็อาจจะได้แค่สร้างโปรเจกต์แล้วก็ ไปดูของคนอื่นนะครับ ฉะนั้นกด get started เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ มันจะมีเมลให้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็มีโชว์อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ฉะนั้นเราลองไปกดคำว่า new studio นะครับ และเราก็อ่านตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะ send message มาที่อีเมลนี้นะครับ ที่เราวางเข้าไปนะครับ แล้วก็ แค่แล้วก็จากนั้นเราก็ ใส่ มันก็จะบอกว่าให้ถ้าเกิดว่าแบบหาไม่เจอครับ ให้รอ10 นาที เพราะว่ามันอาจจะใช้เวลานานถึง message มันจะถึง แล้วก็ เช็คไอ้ spam folder ของเรานะครับ แล้วก็อันที่สามคือ make ก็คือให้แบบ make sure นะครับว่าอีเมลของเราเนี่ย มันถูกต้อง สามารถเปลี่ยนอีเมลได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหา message ไม่เจอก็ให้กดตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรากดเข้า see account setting ก็จะมีแบบนี้นะครับ อีเมลก็สามารถใส่อีเมล จากนั้นก็ใส่อีเมลใหม่ แล้วก็ใส่ password ได้นะครับ มี password ก็คือถ้าเราอยากเปลี่ยน password นะครับ แล้วก็ account ก็คือเขียนมันจะเขียนว่า location เรามาจากประเทศอะไร แบบนี้นะครับ ก็ คลิกเข้าไปที่โปรไฟล์อีกรอบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้ามาที่คือของผมใช้ Outlook นะครับ เป็น Outlook ฉะนั้นถ้าสังเกตได้ผม search อันเดิมนะครับ เข้ามา กดตรงนี้ สมมติว่าผมจะ follow คนนี้นะครับ ผมกด follow ปุ๊บ เขาบอกว่า follow ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ confirm อีเมล และสมมุติว่าเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วนะครับ ก็ลองมาสร้าง new project กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะโหลด เป็นอย่างนี้รอก่อนนะครับ แต่ถ้าเรา มันจะไม่มีปุ่มคำว่าแชร์นะครับ ทุกที่จะมีปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้ confirm อีเมลนะครับ ก็ เราเข้ามาที่ Outlook ก่อนนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้ก็จะ ยังไม่มี อีเมล confirm นะครับ ฉะนั้น เราก็ มาคุยกันเล่นก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยว อันนี้เราสามารถ put back ได้นะครับ คือจะสังเกตได้นะครับว่าโปรเจกต์ของคนอื่นนะครับ เวลาเข้ามามันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ตรงคำว่าโปรเจกต์ทั้งหมดตรงนี้มันจะมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ใส่อย่างอื่นนะครับ เป็นแอปชื่อว่า Scratch Add-ons นะครับ ฉะนั้นผมจะลองบวกอันใหม่ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ Search ตรงนี้กดเข้าไปใน Google ก่อนนะครับ แล้วก็เขียนว่า Scratch Scratch ตรงนี้ Scratch แล้วก็เขียนว่า Add-ons นะครับ ตรงนี้ แล้วมันจะเจอเว็บนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมีบอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะค่อยมีสอนนะครับ แต่ตอนนี้เอาแบบเดิมไว้ก่อน ฉะนั้นอาจจะยังไม่ชินของผมนะครับ แต่ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ trash เราสามารถเอากลับมาได้นะครับ หรือเราถ้าเราจะลบ ไอ้ trash หมดเลย ผมไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าอันของปกติเนี่ยเขาว่า empty trash อยู่ไหนนะครับ แต่ว่าของผมจะอยู่ข้างบนนะครับ ก็หาได้นะครับ คลิกเข้ามา แล้วก็ใส่ password ของเรานะครับ ก็ใส่เป็นของ Coding in YouTube นะครับ แล้วก็กด submit password แล้วมันจะลบออกให้หมดเลยนะครับ หมายถึงลบแค่อันที่เราลบไปแล้วนะครับ ก็คือลบอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้มันยังไม่ส่งมาให้นะครับ ฉะนั้นเราสามารถคลิกอีกทีได้นะครับ ก็แค่คลิกอย่างนี้แล้วก็กด โอเค back to scratch นะครับ โอเคนะครับ มันเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามัน ได้แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อีเมลมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เป็นรูปเมล แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ มันจะเป็นหน้านี้นะครับ ก็ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ อันแรกเลย มันจะส่งมานะครับ มันจะเขียนว่า confirm your Scratch account จะสังเกตได้นะครับ ว่าหน้านี้อาจจะมีเบอร์หน่อยนะครับ อาจจะมีบางส่วนเบลอเพราะว่ามันจะเห็นอีเมลแล้วมันอาจจะไม่ดีนะครับ ก็คลิกมาตรงนี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ แบบนี้ คลิปนี้อาจจะแบบใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องกดคำว่า sign in ก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้ กด sign in ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ username นะครับ ผมก็จะใส่เป็นชื่อของเรานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ password นะครับ password แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กด sign in นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว นะครับ ใส่ชื่อผิดนะครับ ต้องเขียนเป็นแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็กด sign in นะครับ กด save จากนั้นก็กดโอเค let's go นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว รอสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสัก พอเรา confirm อีเมลแล้วนะครับ ถ้าเรา confirm ไปได้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณ1อาทิตย์หรือไม่ก็1เดือนนะครับ มันจะมีเราคลิกเข้าไปที่รูปเรา กดเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ มันจะเขียนว่าเราเป็น new scratcher นะครับ สักอาทิตย์หนึ่งมันจะมีเขียนวงเล็บสีฟ้า มีรูปดาวเขียนว่า become a scratcher ฉะนั้นเราก็ต้องกดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็อ่านว่ามันต้องทำอะไรอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กด โอเค กดปุ่มขวาล่างครับ กดไปเรื่อยๆ จนมันจะมีคำว่า I agree แล้วก็ agree ไปนะครับโอเคนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมจะไป follow คนนี้นะครับ ตอนนี้ follow คนใหม่นะครับ อีกคนหนึ่ง นี่นะครับ ตอนแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเราผิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ที่ Scratch นะครับ ตรงนี้ เราก็กดผิดแล้วก็เข้าใหม่นะครับ แล้วก็กดเขียนคำว่า Scratch ไปนะครับ มันก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็จะไป follow เขียน ผมก็จะไป follow ตรงนี้บ้างนะครับ ทีนี้ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับ ว่ามันจะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ฉะนั้น มันจะมีแต่โปรเจกต์ของคนอื่นนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องคลิกเข้าไปจะเห็น username ใช่ไหมครับ ชื่อว่า pah0604 คลิกเข้าไปตรงรูป pah0604 ตรงคำนะครับ ไม่ใช่เขียนไปกดตรงโปรเจกต์นะครับ คลิกเข้าไปตรงนั้น มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นรูปโปรเจกต์ที่เขาชอบที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี about มี what I'm working on แล้วก็มีรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็กดคำว่า follow นะครับ แล้วสมมุติว่าเราอยากเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็มา search นะครับ ชื่อนี้แล้วก็คลิกเข้ามาตรงนี้ สมมติเราอยากเล่นนะครับ ก็จะบอกนี้นะครับอ่ะขยายให้ดูหน่อยนะครับ ตรงนี้ลูกตา 20 ก็คือมีคนดู 20 คนนะครับ อันนี้คือ remix นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจ remix นะครับ remix ก็คือ copy ของเขามา ก็คือไป copy ของเขามาเลยนะครับ เราก็อาจจะแบบไปปรับแปลงอะไร ไปดัดแปลงหรือว่าแค่ copy มาเฉยๆ จะได้ไม่ต้องมา search อะไรอย่างนี้นะครับ เรียกว่า remix นะครับ อันนี้ก็คือคนกดดาวนะครับ อันนี้ก็คือคนกดหัวใจนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกดอะไรไม่ได้เลยสองอันนี้คนดูกับ remix หรือถ้าเราอยากกดไลค์กับกด favorite like love ก็คือชอบนะครับ favorite ก็คือแบบชอบที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วอันนี้ก็คือเป็นคนที่ remix ไปนะครับ คนที่ remix ไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีอยู่สามคนที่บอกมานะครับ ก็เนี่ยครับ ก็มีคำว่าพบก็เป็น user ที่ชื่อว่า POBPA นะครับ แล้วก็มี HAROONFAIZAL 12 นะครับ แล้วก็มีเพนคุงนะครับ ที่ remix มา นี่น่าจะเป็นพบพานี่ก็เป็นฮารุนไฟซอล12 นะครับ ก็ถ้าเราจะ remix นะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกปุ่มเขียวเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากไปดูโค้ดข้างในกดคำว่า see inside นะครับ มันจะมีโค้ดอะไรบอกให้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไปปรับเปลี่ยนของเขา มันจะไม่ยอมเซฟให้นะครับ แล้วก็ ผมจะลองกด remix ดูนะครับ ลองดูนะครับ พอกดไปปุ๊บ มันจะเสร็จและตรงชื่อจะเหมือนกันแต่มีคำว่า remix อยู่นะครับ เราก็สามารถเอาออกได้นะครับ เข้าไปที่โปรไฟล์ใหม่ นี่เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วสมมุติผมอยากแชร์ไปนะครับ ผมก็คลิกเข้ามาที่ See Inside มีสองแบบนะครับ กดเข้ามาที่ See Inside โค้ดก็จะเหมือนกันเลยนะครับ กดแชร์ตรงนี้ครับ เมื่อก่อนมันจะยังไม่มีปุ่มแชร์นะครับ ตอนนี้มีแล้ว มันก็จะแชร์แบบนี้ก็สามารถกดไลค์ของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะคลิกเข้าไปตรงคำตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นมันจะมีคำว่าแชร์ มันจะมีสีส้มอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็กดคำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราสามารถไป follow คนได้เยอะเลยนะครับ จะกี่คนก็ได้ เข้ามาตรงนี้ ผมก็ follow ไปได้นะครับ โอเค แล้วก็ แล้วเวลาเราเข้ามานะครับ ตรงนี้พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันจะมีบอกนะครับว่า เขาเข้ามาเนี่ยกี่ ปีกี่เดือนกี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกด้วยเป็น มาจากประเทศอะไร แล้วก็เป็น new scratcher หรือเป็น scratcher นะครับ ก็วันไหนที่ มีคำว่า มีคำว่า scratcher เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น favorite project ความจริงนะครับ มันจะไม่มีไอตัวนี้นะครับ ตัวรูปเขียวๆแต่ว่าผมตั้งให้มันมีนะครับ ใน Scratch Add-on เหมือนเดิมนะครับ ก็ เราก็สามารถ follow ทั้งหมดได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่เหมือนเดิม แบบนี้ และเราจะมาดูคน เราจะมาดูScratcher ที่มีผู้ติดตาม คนกดไลค์กดหัวใจ กดดาว ที่แบบเยอะที่สุดในโลกนะครับ มีหนึ่งเดียวนะครับ นี่นะครับ เขาชื่อว่า Griff Patch นะครับ และเขาก็มีอีกอันนึงชื่อว่า Griff Patch Tutor นะครับ นี่นะครับ Griff Patch คนนี้นะครับเขาทำเกมอะไรก็ได้นะครับ เขาก็ทำได้หมด Slither.io แล้วก็มี Minecraft อะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปหมด นี่นะครับเขาบอกว่ามี follower เท่าไหร่ มีผู้เล่นมีคนติดตามเท่าไหร่เนี่ย มี most followed on Scratch most follow by location most love most favorite แล้วก็ most view ด้วยนะครับ เขาก็จะมีกราฟเฉพาะอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกด follow ได้แล้วนะครับ ก็มีแล้วเขาก็มีอีกอันหนึ่ง Griff Patch Tutor นะครับ เขาก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรเจกต์แบบนี้ว่างเปล่าให้แบบเขามี YouTube เป็นของตัวเองครับชื่อ Griff Patch ก็ไปติดตามได้นะครับ เขาเป็นคนจากประเทศอังกฤษนะครับ จอยมาแล้ว 8 ปี 1 เดือน ส่วนอีกอันนึงชื่อว่าแค่ Griff Patch อย่างเดียวนะครับ ก็จอยมา 9 ปีแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่เลยนะครับ ยังอาจจะไม่ได้เรียนเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูอีกแบบนึงนะครับ เราสามารถที่จะโหลดมาได้นะครับ เวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดน่าจะเข้ามาที่ Google ก่อนนะครับ เขียนว่า Scratch 3.25.0 นะครับ กดอันแรกเลยครับ ที่มีคำว่าดาวน์โหลดคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ มันจะโอเคมันคลิกอย่างนี้นะครับ เขียนว่าจะก็กดตามผมเลยนะครับ ฉะนั้นผมจะเบลอร์ไอตรงข้างล่างข้างบนเมาส์ให้นะครับ ผมจะเบลอร์คลิกอันที่เขาคลิกมาอยู่แล้วนะครับ กดคำว่า install รอแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ อาจจะเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันจะแบบคนที่ยังไม่รู้จัก Scratch เลยนะครับอันนี้ก็แบบนี้นะครับ กด finish นะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะโหลดมาอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ได้เลย ก็สามารถลากได้ พอเข้ามานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ตามบล็อกทั้งหมดเลย แต่ว่ามันจะไม่สามารถ มันจะไม่มีรูปไฟล์รูปโปรไฟล์เลยนะครับ ถ้าสังเกต มันมี Scratch 3.26.0 แล้วนะครับ ก็คือมันจะไม่ยังทำอะไรไม่ได้เลย ก็คือไม่สาทำโปรเจกต์ได้นะครับ แต่มันจะไม่สามารถที่จะแบบ เป็นมีโปรไฟล์ไปดูของอื่นคนอื่นได้นะครับ ถ้าสมมติผม ใส่บล็อกมาเรื่อยๆ มามั่วๆนะครับ ใส่มุมมั่วๆเลย โอ้อย่างนี้ก็คิด แบบนี้นะครับ สมมติผมเอาโค้ดแค่นี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปที่ อันนี้สามารถเลือกภาษาได้นะครับ เราจะเอาภาษาอะไรแต่แนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะง่ายกว่าถ้าเอาเป็นภาษาไทยอ่ะมันจะแบบมันจะบางครั้งมันจะ ไม่แปลไม่ค่อยถูกนะครับ กดไฟล์เนี่ยมันสามารถ save to your computer ได้นะครับ ถ้าเรา save มันก็จะมี location สมมติผม Scratch project อย่างนี้นะครับก็ save ไว้ Scratch 3 project ผม save ไปที่ เข้าไปที่ this PC ผมคลิกเข้าไปใน download นะครับ แล้วก็ save ไว้นะครับ จากนั้นเมื่อกดผิด แล้วก็กด leave ฉะนั้นมันก็จะไม่ยอม save ให้นะครับ อันนี้กดผิดไปเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้ามาใหม่ที่ Scratch 3ตรงนี้ มันก็จะรอนะครับ ก็ต้องรอ กดเข้าไปที่ รูปโลกนะครับ แล้วก็ นี่กดเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็กด load from your computer นะครับ คลิกเข้าไปที่ตำแหน่งที่ที่เราเซฟไว้นะครับ ก็คือดาวน์โหลด คลิกตรงนี้นะครับ คลิกโปรแกรมที่เราอยากได้นะครับ อันที่เราอยากได้ กด Open มันก็จะมีขึ้นมานะครับ แบบนี้ได้นะครับ ก็ สุดท้ายนะครับ คลิกเข้ามาที่ Scratch นะครับ ถ้าเราแชร์แล้วแล้วเราไม่อยากแชร์นะครับ เราสามารถ คลิกเข้ามา คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาที่หน้าโปรเจกต์ของเรา โทษนะครับ มันจะมีปุ่ม unshare ตรงนี้นะครับ ให้คลิกได้นะครับ หรือใครที่มี Scratch Add-on ที่แบบรู้จัก Scratch อยู่แล้วนะครับ ก็เรามี Scratch Add-on นะครับ มันจะมีคำว่า unshare ตรงนี้นะครับ แต่ของคนอื่น มันจะเป็นเขียนคำว่า share ก็คือแชร์ไปแล้วนะครับ แล้วผมก็มีเนี่ยสามารถ บอกได้ด้วยว่าจะมีบล็อกกี่บล็อกนะครับ ก็ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ น่าจะมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับ ก็ เป็นแค่การ set up นะครับ เราจะรู้จัก Scratch แล้วก็ทำจากง่ายไปยากนะครับ อาจจะแบบ ครั้งต่อมานะครับ ผมจะมาสอน อาจจะลงในวันนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะสอนว่าบล็อกอะไรทำอะไรได้นะครับ ก็เจอกัน EP หน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย